วิธีกดลบเพื่อนเลิกเป็นเพื่อนใน Facebook แบบง่ายๆนะครับ สามารถใช้วิธีนี้ได้เลย ก็ก่อนอื่นนะครับให้เราเข้าไปที่รายชื่อเพื่อนก่อนเนาะ เมื่อเราเข้า Facebook มาแล้วนะครับ ให้เรากดไปที่รูปโปรไฟล์ตรงนี้เลย จากนั้นมันจะขึ้นหน้าโปรไฟล์ Facebook ของเรานะครับ ให้เราทำการเลื่อนลงมาเลย และมาดูตรงหัวข้อเพื่อนตรงนี้นะครับ หัวข้อเพื่อนตรงนี้ให้เรากดดูเพื่อนทั้งหมดตรงนี้ได้เลย จากนั้นก็เลื่อนหาเลยนะครับ อยากจะลบเพื่อนคนไหนนะครับ ก็สามารถใช้วิธีนี้ได้เลย ก็เมื่อเราเจอเพื่อนที่เราต้องการลบแล้วนะครับอ่าสมมติว่าเป็นคนนี้แล้วกันเนาะ เราก็กดไปที่จุดสามจุดนะครับ ตรงรายชื่อเพื่อนคนนี้นะครับ ที่เราจะลบไป กดจุดสามจุด และมันจะมีหัวข้อเลิกเป็นเพื่อนกับคนนี้อยู่นะครับอ่าเราสามารถกดเลิกเป็นเพื่อนตรงนี้ได้เลย จากนั้นนะครับให้เรากดยืนยันที่จะลบคนนี้นะครับเป็นเพื่อนใน Facebook เรานะครับอ่ากดยืนยันได้เลย โอเค เมื่อลบสำเร็จนะครับ ก็จะขึ้นสถานะเป็นเพิ่มเป็นเพื่อนในลักษณะนี้เนาะ แสดงว่าตอนนี้นะครับเรากับเขาไม่ได้เป็นเพื่อน Facebook กันแล้วนะครับ เพื่อนๆนะครับสามารถใช้วิธีนี้ไปทำกันแบบง่ายๆได้เลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ